สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อยู่กับป้าจำลองสหายลุงพลเหมือนเดิม
เป็นยังไงบ้างอรดาที่ฮ่องกงเปิดร้านแล้วเป็นยังไง
นิกกี้
ก็เดี๋ยวก็
ดีไหม
ยายกับคุณยายจำลองกำลังจะรำต่อไปนะครับ
ที่พามาดูรำวงนะคะ ยายที่จะรำต่อนะคะ ที่ก็รำหน้าบรรยากาศเลิศมาก
โอ้ กลับไปจนงาไปจนหมดแล้วเนี่ย
ไปก็เลยว่าไม่ตอนเนี้ย
ได้บอก
กินเบิดแล้วบอก
ยังค่ะ ไปกินนำกันเด้อ มาเลยได้
บ้าน
แล้วมาเคี้ยวทำไมเนี่ย
สวัสดียามเย็นทุกท่านนะครับ
เหลืออีก
การทำความ
จุดระบอก ยังจ้า ยังจัด อันนี้ดอกไม้ยังไม่เสร็จ
ขอบคุณนะจ้า
นี่ก็กำลังเตรียมนะครับ
ใส่เทศนะป้า ใส่เทศนะคะนะลูก
ของ
เออ เข้ามาเลยลูกนะจ๊ะ
ถวายรำแก้บน ดอกดาวเรือง ถาดถาดใหญ่นะครับ ว่าจะมาบนบานแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านตอบแทน เมื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตอบแทนแล้วก็ท่านก็มาแก้บนในการตอบแทน คือพวงมาลัยต่างๆ แล้วก็ไข่ไก่ แล้วก็น้ำ ทั้งน้ำเปล่า น้ำหวาน น้ำแดงนะฮะ มอบให้กับท่าน
วิ่งได้ รถผมวิ่งได้ รถยายแคทก็ต้องวิ่งได้
ใช่ ใช่ แต่ยายแคทไม่กล้าไป
เออ ก็ตั้งดีแล้ว เออ เดี๋ยวให้ดู
ไปแล้ว
ผมเป็นคน
กองดอกไม้ที่เขามาถวายก่อน
ดูไปช่อง
เดี๋ยวจะจัดให้เอง โอเคนะ
ท้องฟ้า
ดูให้ดูท้องฟ้าค่ะ วิวทิวทัศน์
ขอโทษนะ
สวยค่ะ
ฟ้า
สวยงามมากเลย เป็นปรากฏการณ์ที่จะถูกหวยหลังหก
อะไรนะครับยาย ยายว่าอะไรนะ
เป็นปรากฏการณ์ไม่เคยสีแดงแบบนี้แดงทั่วประเทศ
นางรอบอกว่าจะถูกหวยแล้วนะครับ
พี่หมู
สีแดงมา 2 วันแล้วค่ะป้า เมื่อวานก็แดง
เดี๋ยวตอนนี้ก็รอ
อันนี้จะเป็นปรากฏการณ์ฟ้าสีแดง
รอให้จำลอง ยายจำลองก่อนนะครับ กับย่าชีนะครับ มารำแก้บนหรือ
เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยาย
ขอโชคขอลาภหรือยังไงก็ไม่รู้นะครับ ผมยังไม่ถามนะครับ
ยายอยากกลับฮ่องกงแล้วกลับ กลับค่ะ กลับ กลับ ยายไปแล้วก็กลับ ยายก็ยังมีธุระที่ฮ่องกงนะคะ จะต้องไป
เออ ยังไม่รู้นะครับ
อันเจ็บแข้งเจ็บขาเนี่ย
ให้รำก่อน
รับเยี่ยมงาน
FC ทุกท่านครับ ตอนนี้ภาพนี้โอเคไหมครับ ภาพหมุนไหมครับ หรือว่ายังไงครับ
ก็เอา
สถานการณ์ตอนนี้
ก็จะได้รับเงินคน
อย่างอื่นก็ได้นะ แข้งขานี่ยังเหมือนเดิม
600 บาท ใช้อะไรไม่ได้นะคะ สวัสดีค่ะคุณชัยรัตน์
ท้องฟ้าสีสวยไหมคะ โอ้ย
ได้ตัวไหนเนอะ เดี๋ยวก่อน ยายดูได้เยอะ
ท้องฟ้าสีส้มแดงสวยมากครับ
ใช่ค่ะ
เอาผลไม้ก็มีเอามา
ท้องฟ้าสีส้ม สวยมากเลยค่ะ บ้านกกอกนะคะ และนี่ก็คุณย่าอาซิค่ะ คุณย่าอาซิด้วยนะคะ อันนี้ก็
นอนก็นอน นอนไปเลย
มาวันนี้มาดูย่าอาซิกับมาดามรำนะคะ รำให้ FC ค่ะ FC โชคดีกับบ้านเรานะคะ ให้ FC รับชมรับดูสถานการณ์ว่ามันเป็นยังไงบ้านกกอก เขาก็สามัคคีกันดีๆ นะคะ อุ้ย งามอีหลีเนาะ
ก็อะไรครับ อะไรครับ พี่หมูคนเดิมครับ แอดมิน แอดมิน
สวัสดีคุณกาหลงนะครับสวัสดียามเย็นนะครับ
ทานข้าว ด้วยนะ ดื่มน้ำด้วยจ้ะ เขาบอกใครครับนี่ อ๋อ บอกแอดมินเนาะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
บอกสิเนาะ ไม่บอกผมเลยเนาะ คุณแอนคนสวยนี่ไม่ยอมบอกเลยนะจ๊ะ แชนแนลเนี่ย
ดูจนรำได้แล้วบอกค่ะ โอ้ ดีมากเลยนะคะ
น่ารัก
น่ารักมาก FC จนรำท่าเราได้แล้วเลย
จนจำท่ารำได้
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
จากระนองค่ะ
เอาอาหารมาให้นิกกี้ค่ะ ก็เลย
นี่ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ